ครับผู้ชมครับ นี่ก็คือคู่ที่ 2 ครับ และเป็นคู่มวยไทยหญิงนะครับ คู่นี้ชกมวยไทยนะครับ ชกกัน 5 ยก ยกละ 2 นาทีครับ ในพิกัด 110 ปอนด์ครับ ระหว่างนักชกทางด้านมุมแดงครับ นี่มาจากจังหวัดตรังครับ แสง ส.เดชดำรงครับ พบกับทางด้านอาลาน่า อีริน จากประเทศไอร์แลนด์ครับ เอาละครับ ดูว่ารูปร่างนี้ก็ได้สูงก็ได้หนาครับ เพราะฉะนั้นก็ไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบนะครับ อยู่ที่ว่าวันพรุ่งนี้นั้นแสงจะได้แจ้งเกิดที่เวทีมวยป่าตองหรือไม่ครับ อาจจะไปชนะที่อื่น แต่ถ้าเวทีมวยป่าตองนี่ก็คือหลุมของแสง และคิดว่าพรุ่งนี้เราจะได้หลุดออกจากหลุมไหม เพราะว่าเราเจอกับหมู เจอตัวอ่อนกว่า ชนะแน่
ค่ะ
น้ำหนักไม่มีปัญหา
ไม่มี
ซ้อมดี
ค่ะ
เกิน 100 หรือไม่ถึง 100
เต็มที่ค่ะ
เต็มที่ มั่นใจไหมพรุ่งนี้
มั่นใจค่ะ
มั่นใจเพราะว่าเราสวยกว่า ไม่เห็นเขาพูดกันข้างนอก ได้ยินมา แต่ดูแล้วไม่ใช่
ค่ะ
เราเก่งกว่า
ค่ะ
แสงเจอกับคู่ชกต่างชาตินี่ช่วงหลังนี่ค่อนข้างบ่อย
ค่ะ
นะครับ อาจจะว่าคนไทยสู้ลงไม่ได้หมดแล้ว ไปชนะคนไทยมาได้ข่าว
ค่ะ
คนไทยเคยจะสู้เธอได้ เอาละครับ ถ้าสมมุติว่าพรุ่งนี้ชกกับทางด้านอาลาน่า เราจะใช้อะไรสู้กับเขา
ทุกอย่างค่ะ
หมัดเท้าเข่าศอกเป็นหมด
ค่ะ
แต่ทำไมไปต่อยแต่ไม่ค่อยใช้ ลวดลืม เอา ตอนนี้แสงอายุเท่าไหร่
24 ค่ะ
24 แก่แล้วนะ ถ้ามวยไทยนะ 24 นี่น่าจะต้อง บางคนนี่เลิกไปแล้วนะ นี่คิดว่าจะเลิกยัง
ยังค่ะ
ยังนะ เพราะเลิกมานานแล้ว แล้วกลับมาต่อยใหม่
ใช่
เอาเลยครับ แสงบอกว่ามั่นใจครับ นักชกจากตรังครับ อายุ 24 ครับ กระดูกมวยไม่ต้องห่วงครับ ตอนเด็กๆชกมาเยอะครับ แต่ว่าหยุดไปนานครับ เจอกับอาลาน่านี่มวยไทยไม่เท่าไหร่แน่กับกระดูกมวยนะครับ แต่ว่าฟอร์มเป็นมวย โอ้โห ใช้ได้ครับ อาลาน่า Okay, you fight again tonight. And when you come to fight at Patong Boxing Stadium, you know, look, before you training at Phuket King, I remember, you win.
Yeah.
And you come to Bang Tao Muay Thai, you win again.
Win again.
I think so. You training at Phuket King and Bang Tao, Bang Tao is better.
Yeah, really good.
Because many good training and then we many opponent, many fighter training here.
Partner, yeah.
And you train hard.
Yeah, train hard. Yeah, train hard.
And sometimes you crying, you training with the boxer, because too much hard, yeah. And tomorrow night you training, you crying or not? You cry again? No, no cry. <laughs> And then for your opponent, like a Seng, have many fight in Muay Thai because you start beginner for the fighting is younger, and now she even 24, and you?
Now 23.
Huh? 23? Why you look like a Your face is younger.
Look young.
Maybe you eat something good. Tell me, I want to eat too.
Wear sunscreen.
I want to Look like you. โอเค เอาเลยครับ ทั้งคู่มั่นใจครับ นี่ก็อายุไม่ห่างเท่าไหร่ครับ 23 24 ครับ แต่ว่ากระดูกมวยนั้นน่าจะแหมทางด้านแสงดีกว่าครับ แต่ว่าถ้าพูดถึงการฟิตซ้อมนั้นแม่ถ้ามาจากบางทองมวยไทยนี่บอกว่าอาจารย์วัดแม่เอาตายทุกตัวครับ ถ้าไม่ซ้อมไม่ถึงนะครับ เพราะฉะนั้นครับพรุ่งนี้ครับ วัดกันที่ฝีมือกับความแข็งแกร่งอีกคู่หนึ่งครับ ที่น่าติดตามชมครับในคู่ที่ 2 ของรายการป่าตองคอมแบ็ตคิกบ็อกซิ่งครับ วันอาทิตย์ที่ 1 มิถุนาครับ